หนาวขนาดนี้นะ ทุกอย่างก็เป็นน้ำแข็งหมดแล้วครับ ทุกคนอันนี้มันใหญ่มาก แต่มันเป็นน้ำแข็ง โอ้ยน้ำแข็งครับผม มีอิโนกิด้วยนะครับ อยู่ข้างๆ แข็งมากดูสิ ได้ยินไหมครับ อืม ยังไม่เก็บเอาดีกว่าเนอะอยู่ข้างล่างนี่ก็มีครับ ใช่ไหมเออใช่ใช่ แต่ว่า เป็นน้ำแข็งซะงั้น เดี๋ยวเรารอให้มันละลายก่อนไหมครับเอออาจจะเป็นพรุ่งนี้หรือมะรืนอะไรเงี้ย เดี๋ยวเขามาดูเนาะ โอเค สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ผมก็ตื่นเต้นมากเลยนะครับ เพราะว่าผมจะ ไปที่ที่หนึ่งนะ ที่ผมคิดว่า เอ่อมันจะเป็นสถานที่ที่ให้ผมเนี่ยไปซนได้นะครับผม ส่วนเรื่องว่าซนยังไงนั้นน่ะ เดี๋ยวเราไปตามดูกันเลยครับ <laughs> ไปให้ก็ได้นะครับว่าที่ที่จะไปเนี่ยเป็น บึงน้ำนะครับ เย้ ถึงแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดู บึงกันเลยนะว่ามันจะมีลักษณะเป็นยังไงนะครับ ตื่นเต้นมาก
Okay.
อากาศค่อนข้างหนาวนะครับ ประมาณลบหนึ่งองศานะครับ
สาเหตุที่ผมมาบึงนี้เนี่ยเพราะว่าบึงนี้เนี่ยเขาจะอยู่ที่สูงนะครับมันจะมีเนินอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็คาดว่าเขาจะหนาวกว่าที่อื่นนะแล้วมันก็มีต้นไม้ล้อมรอบครับ
ดูดีเลยทีเดียวเชียว ดูดีมาก ดูสิ ว่าเขาแข็งถึงไหนแล้ว ขอบขอบนี่ผมว่ายังไม่แข็งนะเนี่ย อืม เฮ้ยยังแข็งไม่พอแน่ๆเลยอะ โอ้ยแต่ <laughs> แต่ฝั่งโน้นนะครับผม น่าจะโอเคอยู่ไปดูกันปะ อยากทราบไหมครับว่า ผมจะมาทำอะไรเอ่ย เดี๋ยวดูกัน <laughs> ไหมเนี่ย ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ย เฮ้ย อย่านะ อย่าพลิกนะ โอเค ขอบฝั่งมันไม่ค่อยแข็งอะทำไมมันไม่ค่อยแข็ง เพราะมีต้นไม้ปะ เฮ้ย ยังไม่พออะ เดี๋ยว เคลี้ยงดูนะครับ มันจะแตกไหม เฮ้ย มาดูตรงนี้ เฮ้ยมันยัง ไม่แข็งอะ เฮ้ยน่าเสียดายครับผมเขายังแข็งไม่พอครับ มันต้องใช้เวลาอีกประมาณสามวันสี่วันครับมันถึงจะแข็งพอที่จะลงไปเล่นได้นะครับผม โอเคเอาเป็นว่าผมเฉลยก็ได้นะครับว่าผมจะมาเล่นไอซ์สเกตนะครับผม
I built up walls like mansions to the sky. Protect my heart so it would survive. But you climbed in like no one else could do. The day I knew I needed you, I was drifting out, safe from any shore. Didn't want to get hurt anymore. But you pulled me in like no one else could do. The day I knew I needed you. I was complicated, you made perfect sense. I was slowly breaking, but you knew how to mend. We're searching for some answers, who I was and where I'm running to. I was looking for me when I found you. When I, when I found you. When I, when I, when I found, felt familiar the moment that we met. Tried to block it out so I forget. Your persistence kept on pushing through. The day I knew I needed you. I was complicated, you made perfect sense. I was slowly breaking, but you knew how to mend. We're searching for some answers, who I was and where I'm running to. I was looking for me when I found you. When I, when I found you. When I, when I, you saved me. Changing my direction, I'm falling into our connection.
เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าอีก สองสาม วันเนี่ยอุณหภูมิมันยังติดลบอยู่หรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดมันติดลบทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนเนี่ยก็มาเล่นได้นะ ประมาณอีกสัก สามสี่ วันอะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยไม่กล้าเสี่ยงนะครับ เพราะว่าขอบฝั่งเนี่ยเห็นไหมผมลงไปเหยียบเมื่อกี้น้ำมันออกมาเลยครับ เล่นไม่ได้ ไม่เป็นไรเราไปหาเห็ดแทนแล้วกัน เนาะ
I was complicated, you made perfect sense. I was slowly breaking, but you knew how to mend. We're searching for some answers, who I was and where I'm running to. I was looking for me When I found you. When I, when I found you. When I, when I, when I found you. When I found you. When I, when I, when I found you.
ในโลกปัจจุบันของเราทุกวันนี้นะครับ เราพอจะทราบกันดีแล้วนะครับ ว่าอุณหภูมิของโลกของเรานั้นได้สูงขึ้นทุกๆปี การที่โลกของเรามีอุณหภูมิสูงขึ้นนะครับ ก็มีผลกระทบต่อสภาพแวดล้อม สภาพอากาศโดยทั่วไป เดนมาร์กก็เป็นประเทศหนึ่งนะครับที่ได้รับผลกระทบนี้ และสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นได้ชัดใน สิบ ปีก่อนกับตอนนี้นะครับ นั่นก็คือการตกของหิมะนั่นเองครับ ในสมัยก่อนประมาณ สิบ กว่าปีที่แล้วนะครับ คือหิมะตกทุกๆปี แล้วก็ตกเยอะด้วยนะครับ ยิ่งมาช่วง สองสาม ปีนี้นะครับ ก็แทบจะไม่มีหิมะเลย แต่ว่าในปีนี้เนี่ย สองพันยี่สิบเอ็ด ในเดือนมกราคมนะครับ หิมะเขาก็ตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ต่างคนก็ต่างรอคอยหิมะมากนะครับผม ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบหิมะนะครับ เพราะว่าผมชอบทำกิจกรรมอย่างเช่น อ่า เล่นสกี เล่นสเก็ต อ่า น้ำแข็งนะครับ อ่า ในช่วงฤดูหนาวนะ เพราะว่ากิจกรรมที่ทำเนี่ยมันก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นพอหิมะตกเนี่ยผมก็ชอบนะ เวลาเดินเข้าป่าแล้วมันทำให้สวยนะครับ เอาละครับ หิมะตกทั้งทีเนี่ยเรามาดูวิวประเทศเดนมาร์กตอนที่มีหิมะกันดีกว่าครับผม เป็นจั่งใดแหน่ครับ เบิ่งวิวจากประเทศเดนมาร์กแล้วที่มีหิมะก็งามอีกแบบหนึ่งเนาะครับ แต่ว่าหลายคนอาจจะบ่รู้เนาะครับว่าภูมิประเทศของประเทศเดนมาร์กนี่เป็นจั่งใดเนาะครับ ผมก็สิบอกให้เลยครับว่าประเทศเดนมาร์กเป็นประเทศที่ราบเรียบ อาจจะมีแบบเนินสูงๆนะครับ แต่ว่าก็บ่มีภูเขาอย่างเช่นอ่านอร์เวย์ สวีเดน ฟินแลนด์จั่งซี้เนาะครับ เขาจะมีภูเขา เวลาหิมะตกเนี่ยเขาก็จะตกหลายกว่าเดนมาร์กหลายเท่านะครับผม แล้วก็วิวนี่ก็จะงามหลายกว่านะครับ แต่ว่าเดนมาร์กนี่ก็มีวิวถือว่าอ่าอีกรูปแบบหนึ่งเนาะครับ ก็งามอีกแบบหนึ่งคือกันครับผม เอาละครับผมว่าบ่ต้องเสียเวลาแล้วนะครับ ตอนนี้ก่อนสิพระอาทิตย์ตกดินนะครับ ก่อนเราสิเมือบ้านนี่มื้อนี้เราก็มาเก็บเห็ดอ่าที่ผมเห็นไว้ตั้งแต่มื้อก่อนเลยเนาะครับผม มันน้ำแข็งละลายแล้วบ่เนาะครับ เดี๋ยวจั่งใดก็ไปเบิ่งกันเลยครับ นี่แหมนี่แหมเห็นบ่ครับนี่ นี่นะ ดอกบักใหญ่เลยครับ หืมแข็งแรงครับผม ยังเป็นน้ำแข็งอยู่ เก็บกันเลยครับผม ได้มาแล้วเนาะ ออกจากชั้นล่างกันเลยครับผม อืม เริ่มจะได้กินเห็ดแล้ว มีดเริ่มจะใช้บ่ได้แล้วครับ เราต้องออกจั่งซี้เลยอ้ออ้อโอ้ยพู้นน่ะ เอาแบบนี้เลยครับ อยู่แน่นแรงโอ้ย น้ำแข็งอ้อป๊าดโถ่พร้อมจะแช่แข็งครับ เอาไปบ้านก็แช่แข็งได้เลย <laughs> โอ้ยพู้นน่ะป๊าดโถ่เบิ่งน้ำแข็งครับผมพู้นน่ะ น้ำแข็งนะนี่ข้างเทิงนี่ เป็นน้ำแข็งเบิด นี่อันนึง โอ้ คือดอกใหญ่แท้ อ่า อันใหญ่เบิดแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาหาเบิ่งอันน้อยกันเลยครับ อันนี้ เออ อันนี้น่าจะเอาเป็นก้อนได้เนาะครับ โอ้ย แข็งยังแข็งอยู่ แข็งแท้ล่ะ เอาไงเนาะนี่ โอ้ย หัก โอ้ย โอ้ย พี่น้อง มันหักแนวนี้เลยครับ หักเป็นแบบเป็นกรอบเป็นกรอบเลยอ่ะ เนี่ยมันกรอบแล้วครับ ไม่ก็น้ำแข็ง โอ้ เออ โอ้ย หนาว โอ้ มันเป็นน้ำแข็งแล้วนี่ โอ้ยเนาะ มันก็บ่ได้เรื่องนั่นนี่ มือนั้นยังโยกโยกได้เนาะครับ เอา หักไปแล้ว ฮะ ให้มันละลายเดี๋ยวมันก็อันนี้เองเนาะครับ เสียดายบ่ได้เงามันครับผม หาเก็บน้ำมันนี่เนาะครับผม นี่ นี่เบิ่งแหน่มันตกลงมา โอ้ยเนาะ เอาเป็นว่าต้นนี้นะครับผมกะได้ ถ้าเป็นน้ำกินเนาะครับกะ กะพอได้แหละเนาะ แค่นี้ก็ถือว่าได้หลายเติบแล้วเนาะครับผม แต่ว่าเดี๋ยวลองไปหาต้นอื่นบ้างเนาะว่ามันสิมีบ่ครับ ไปไปเบิ่ง โอ้ยหนาว นี่เนาะครับบ่ฮู้ว่ามันแม่นบ่ กระโดดเบิ่งเนาะครับว่า มันแม่นพันธุ์ที่แบบกินได้บ่เนาะ อืม โอ้ยได้อยู่ว่าซั่น <laughs> โอ้ย เออก็เป็นเห็ดนางรมคือกันครับผม เดี๋ยวผมลองกระโดดเบิ่ง เอาไม้ต่อยอีกแล้ว โอ้ยบ่ถึง อยู่ไสล่ะ <laughs> พังเบิดโอ้ อืม หอม เห็ด แต่มันเป็นน้ำแข็งครับผม ได้อยู่เด้อเห็นมาก็ได้ ดูดูครับ ดูดิ น้ำแข็งนะครับ แต่ว่ากะเป็นเห็ดนางรมเหมือนกันครับ พี่น้องเอ้ย เห็ดทั้งน้ำแข็งกับมาเก็บเอาเขาเนาะ ไปพ่อละส่วนข้างบนนะครับก็ปล่อยให้เขาเป็น เชื้อต่อไปแล้วกัน นะเพราะมันแข็งมากครับ <laughs> โอเคครับผม ตอนนี้ก็นั่งมืดแล้วนะครับเดี๋ยวผมใส่ถุงมือแป๊บนึงครับ มืดเร็วเร็วเวลาบ่ายสี่โมงกว่าๆนะครับก็มืดแล้วนะทางสแกนดิเนเวียนะครับหรือว่ายุโรปโดยทั่วไปนะได้มาประมาณนึงนะผมก็ กินไม่หมดหรอกนะสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอบคุณมากนะครับที่คอยชมนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวต้องมารอลุ้นกันนะครับสำหรับเรื่องเก็บเห็ดผมว่าผมคงจะต้อง พักไว้ก่อนแล้วแหละนอกจากจะไปแบบบังเอิญเจอนะครับผมถ้าเกิดให้ให้ไปหาเนี่ยตอนนี้ผมว่ามันมันอุณหภูมิมันค่อนข้างที่จะต่ำนะครับผมเห็ดมันก็เลยแข็งนะการเก็บมันก็จะอาจอาจจะลำบากนะครับผมเพราะฉะนั้นอาจจะต้องรอให้อุณหภูมิสูงขึ้นนะครับค่อยไปหาดูอีกสำหรับคลิปนี้นะครับก็จบลงเพียงแค่นี้นะครับพูดไม่ได้อีกแล้ว <laughs> หนาวมาก ผมต้องกลับก่อนนะครับโอเค รีบกลับบ้านแล้วแล้วเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ
You made perfect sense.
บ๊ายบาย
I was slowly breaking, but you knew how to mend. We're searching for some answers. Who I was and where I'm running to. I was looking for me when I found you. When I, when I found you. When I, when I, when I found you. When I found you. When I, when I, when I found you.